สวัสดีครับมิตรรักแฟนหมัดมวยชาวนะนะนะไทยแลนด์ที่เคารพรักทุกคน ถ้าคุณชอบมวย เราคือพวกกัน อัปเดตข่าวสารวงการกำปั้นโลกด้วยกันกับผมเช่นเคยนะครับแอดมินหำใหญ่เจ้าของฉายาอนาคอนด้าแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับก็มารายงานผลมวยโลกกันสำหรับคลิปนี้แหมก่อนชกเนี่ยไอ้หนวดเขาก็ทำเป็นซ่าวาจาเซียนนะฮะเซียนซะแล้วว่างั้นเถอะ ก็ทำนายผลมวยคู่นี้นะครับระหว่างซาอูล คาเนโล อันวาเรสกับเอ็ดการ์เบอร์ลังกาก็บอกว่าเอ็ดการ์เบอร์ลังกาเนี่ยจะใช้ความหนุ่ม ความใหญ่ ความหนักเข้าไปเดินบทเบียดนะครับจน คาเนโลเนี่ยยุบแล้วก็แพ้คะแนนไปในที่สุดนะครับแย่งบัลลังก์ความยิ่งใหญ่ของคาเนโลมาครองได้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ <laughs> หน้าแตกไปตามระเบียบ โดนล้อไปตามระเบียบ ก็เป็นอย่างนี้เสมอๆนะ ไม่อยากจะแบบทำนายผลมวยอะไรทั้งสิ้น เพราะว่าทำนายทีไรเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ตลอดเลยนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะฮะก็ให้กำลังใจไอ้หนวดก็ด้วยกันแล้วกัน
สะใจ
ยังคิดอยู่ว่าต่อไปเนี่ยเอาอีกไหมก็ เอาอีกก็ได้เนาะเป็นสีสันเป็นสีสันนะครับผมอ่ะนี่ก็รายงานผลมวยนะครับจากสหรัฐอเมริกาทีโมบายอารีนานะครับก็เป็นศึกมวยชิงแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์มิดเดิลเวทหรือ 168 ปอนด์นะครับ3สถาบันของซาอูล คาเนโล อันวาเรสนะครับจริงๆ อันวาเรสเนี่ยก็เป็น undisputed แชมเปี้ยนในรุ่นนี้นะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ถูกไฟต์บังคับของ IBF แต่แกไม่ขึ้นป้องกันตามไฟต์บังคับของตามคำสั่งของ IBF นั่นไงแกก็เลยโดนปลดแชมป์ไปก่อนหน้านี้นะฮะตอนนี้ก็เหลือ 3 สถาบันนะครับได้แก่ WBA WBC แล้วก็ WBO นะครับวัย 34 ปีแล้วนะครับสำหรับซาอูล คาเนโล อันวาเรสนะครับก็ถือว่าครองบัลลังก์ครองความยิ่งใหญ่มายาวนานพอสมควรนะฮะไฟต์นี้เจอกับนักชกที่ต้องบอกว่ากำลังเป็นดาวรุ่งขึ้นมานะครับเป็นนักชกกำปั้นหนักกำลังสดกำลังห้าวเลยนะฮะ The Chosen One เอ็ดการ์เบอร์ลังกานักชกชาวเปอร์โตริโกนะครับวัย 27 ปีนะครับแล้วก็เป็นเจ้าของสถิติชนะรวดมาทั้งหมด 22 ไฟต์นะฮะน็อกถึง 17 ไฟต์แล้วก็ในจำนวน 17 ไฟต์เนี่ยเอ็ดการ์เบอร์ลังกาแกน็อกยกแรกถึง 16 ไฟต์ติดต่อกันก็ถือว่าพลังหมัดเนี่ยไม่ธรรมดาเลยทีเดียวใช่ไหมครับ อย่างที่เรียนไปนะครับเจอกันที่สังเวียนทีโมบายอารีนาในลาสเวกัสรัฐเนวาดาสหรัฐอเมริกานะครับก็วันนี้แหละครับตรงกับบ้านเราวันที่ 15 กันยายนนะฮะโดยเกมการชกเนี่ย คาเนโลได้จังหวะนะครับในยกที่ 3 ตวัดฮุกนะฮะโดนเข้าไปเต็มๆเลยเอ็ดการ์เบอร์ลังกานี่ก็หงายพึงก้นจ้ำเบ้านะครับกรรมการก็นับไปถึง 8 หลังจากนั้นลุกขึ้นมานะครับลุกขึ้นมาสู้ต่อได้ก็กลายเป็นกระสอบทรายเคลื่อนที่นะครับให้คาเนโลเนี่ยตามไล่ถลุงไล่ยำนะฮะก็เป็นแนวนั้นนะครับชกกันไปด่ากันไปจนครบ 12 ยกนะครับอ๋อ อย่างนี้นี่เองที่เขาบอกว่ามันเป็นสงครามเนี่ยนะครับสงครามบนสังเวียนเป็นสงครามจริงๆครับสงครามน้ำลาย <laughs> ชกกันเสร็จแล้วก็ครบ 12 ยกนะครับโอ้โหก็กอดกันนะครับให้เกียรติซึ่งกันและกันนะเอ็ดการ์เบอร์ลังกาแกก็รู้สึกว่า รู้ตัวว่าจบเกมแล้วก็จะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เป็นเช่นนั้นจริงๆนะฮะคาเนโลเนี่ยชนะคะแนนขาดเลยนะครับเหมือนสอนมวยอ่ะเหมือนสอนมวยเด็ก คะแนนที่ออกนี่ก็117เดี๋ยวนะ117 110แล้วก็118 109อีก2เสียงนะครับป้องกันตำแหน่งแชมป์โลก3สถาบันได้สำเร็จนะครับครองความยิ่งใหญ่ต่อไปนั่นเองสำหรับเอ็ดการ์เบอร์ลังกานี่ก็พ่ายแพ้เป็นหนแรกนะครับต้องไปฝึกมาใหม่นะแต่ก็ต้องบอกว่าต้องถือว่าเป็นการพ่ายแพ้ที่คุ้มค่าสำหรับเอ็ดการ์เบอร์ลังกาถึงแม้จะแพ้ครั้งแรกในการชกมวยอาชีพของเขาก็ตามแต่รับทรัพย์รับรองว่าคุ้มแน่นอนใครที่ได้ชกกับคาเนโลเนี่ยเรียกว่าค่าเหนื่อยค่าตัวก็จะอัพขึ้นไปด้วยนั่นเองนะฮะเอาเลยครับมิตรรักแฟนหมัดมวยของผมหากคุณชอบคลิปนี้ชอบช่องนี้ผมขอกำลังใจนะครับโดยการกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยก็แล้วกันแล้วก็ฝากอุดหนุนสินค้าของผมนะครับใน Shopee ด้วยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับก็เป็นสินค้ากลุ่มสัตว์เลี้ยงเป็นของใช้เป็นอุปกรณ์อะไรต่างๆลองเข้าไปดูกันได้นะครับชื่อร้านว่า PKTH Shop นะฮะอุดหนุนด้วยนะตอนนี้โอ้โห เงินทองนี่หายากนะครับขายของเนี่ยยากลำบากเหลือเกินนะครับฝากสนับสนุนแอดมินคนนี้ด้วยนะครับอ้าวแล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับมีมวยมีอะไรน่าสนใจเราเจอกันที่นี่แน่นอนนะนะนะไทยแลนด์ครับ สำหรับคลิปนี้ผมต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้ากราบงามๆครับ